สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับวันนี้พามาลองเล่นเกมมือถือเปิดใหม่นะครับใน store ของเกาหลีนะครับกับเกม Archeland นะครับก็สำหรับเกมนี้เป็น SRPG นะครับเป็น tactic แนวตารางนะครับค่ายเดียวกับ Langrisser แล้วก็ Counter Strike Laplace M ด้วยมั้งรู้สึกจะ3เกมนี้แหละ Counter Strike ไม่แน่ใจแต่ว่า Laplace M กับ Langrisser ใช่โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ไปลองกันนะครับ เซิร์ฟมีอยู่ทั้งหมด3เซิร์ฟให้เลือกนะครับซ้ายกลางขวาเราไปทางสายกลางฮะ <laughs> โอเคเริ่มกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูว่าตัวเกมนี้มีแบบแจกอะไรให้ผู้เล่นใหม่แล้วก็ตัวเกมสนุกหรือเปล่านะครับ
지옥 에서 돌아온 악마가 웃으 며
รวมถึง
이 곳은
ตัว tier list ตัวกาชาตู้กาชามีตู้ไหนบ้างมีตัวไหนที่ติด
낙 원이라고 말한 다. 천 국에 서 강림 한 천 사는 이곳이 연옥이라며
tier list บ้างนะครับ เสียงพากย์กับ
탄 식한다.
ตัวอักษร
이곳은
ภาษาเป็นเกาหลีหมดเลยเดี๋ยวต้องเข้าไปดูว่า
인간 세 계다.
ตั้งข้างในได้หรือเปล่าโหภาพ scene การ์ตูนนี่ scene เนื้อเรื่องนี่แบบแจ่มมากนะครับ แต่เราอ่านไม่ออก <laughs> ก็จะเป็นเรื่องราวของราชวงศ์ทั้ง4นะครับ คร่าวๆนะ
시간을 넘어
ตัวนี้รู้สึกจะอยู่ราชวงศ์ฟารอส โอเคเริ่มแล้วนะครับ
내가 여기서 죽으면
เราข้าม skip
정신 차려야 해.
เกี่ยวกับเนื้อเรื่องได้นะครับ นี่คือระบบการต่อสู้นะครับ ฉากสู้ของเกมนะครับมันจะเป็น SRPG แบบนี้
심 판의 화 살 이여.
นะก็คือกดเดินมาตามช่องแล้วก็ตีนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ตัวละครโล่นี่เป็นแทงดาบเป็น damage นะครับแล้วก็กางเขนเป็น heal แน่นอน3อันส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดูกันเพราะว่าเกมนี้รู้สึกว่าจะมีคลาสอยู่หลายคลาสแล้วก็มีอาวุธประจำตัวหลายแบบด้วยนะครับ แววๆว่าจะ14แบบใช่ไหมนี่เรากดเลือกโจมตีนะครับเหมือน Final Tactics หรือว่า Digimon Survive ล่าสุดที่เพิ่งเห็นไปนะ โอ้ยฉาก cutscene เข้าสู้นี่เหมือนเกมสมัยก่อนชื่ออะไรนะเฟด้า อะไรประมาณนั้นเลย
빛의 눈물이여.
โอเคอันนี้ใช้เวทนะครับ แล้วก็ยิงใส่ศัตรู เป็น skill
지혜의 노래!
โอ้โห โอ้โหฉากใช้ skill นี่แบบอลังการมาก แล้วตัวละครน่ารักทุกตัวเลย ถึงจะเป็นภาษาเกาหลีก็ต้องเล่นแล้ว
희망의 빛 이여.
แบบนี้ นี่เปิด skill นี่คืออะไรโดนทั้งแผงเนี่ยนะ โหดจริงแท้งนะ โอ้โห แทงทะลุจักรวาลตายเรียบ โคตรโหดเลย
세상에.
อ่ะแต่เหมือนว่า
넌
ฝั่งศัตรูยังไม่ยอมแพ้เอาหนีไปแล้วนึกว่ายังไม่ยอม
악마가 저들 도
ข้ามเนื้อเรื่องไป
무슨 각성이니 방금 날 조종하던
นี่เป็นตัวพระเอกนะก็ ตัวนี้น่าจะเป็นนางเอกนะครับ ส่วนมากของค่ายเนี้ย เขาจะแจกตัวละครที่เป็นแบบ
이런 데 서
เหมือนเป็นตัวนำเนื้อเรื่องของเกมนะมา3ตัวตอนเริ่มต้นนะครับ วันนี้แบบมีระบบตอบคำถามด้วยนะ
여긴 어디? 그리고
왜 이렇게 된 거야? 벨 렉.
อ่ะ มาอีกตัวละครหนึ่งแล้วนะครับ
아가 씨만 무 사하시면 되다. 저놈들이 준. 그들은 모두 아가씨 께서 그렇 게 말씀 하신 다면
โอ้ภาคนี้จะมี 3 ตัวนี้ มีแท้งให้เราตัวหนึ่ง <laughs> ส่วนมากเพื่อนพระเอกจะเป็นแท้งแล้วก็ตัวพระเอกจะเป็นดาบแล้วก็ตัวนางเอกจะเป็นฮิล
전 프리스트예요.
เหมือนแลกิเซอร์เลยตอนนี้มีหัวทอง ตัวเอกแล้วก็ นางเอกผมชมพูนะ ที่เป็นฮิล ฮิลให้เขาก่อน
어? 야,
성
이게
นี่ไงเขาก็จะอธิบายถึง เรื่องต่างๆช่องการเดินแล้วก็คลาสแต่ละอัน
벨 렉, 걱정.
เดินก็ไปบวกมันเลยฮะ เฮ้ยชอบฉาก cutscene ตอนเข้าสู้อ่ะมันเจ๋งดี เหลือตัวบนอีกตัวหนึ่ง เดินเข้าไปจัดมัน โอ้ศัตรูตีแรงอยู่ มีตีกลับได้ด้วย แต่ตัวแท้งตีเบานะ
적의 근거리 제가
ใครเอาตัวเวทยิงดูนะครับ โอ้โจมตีระยะไกล 40 โจมตีระยะไกลขึ้น
맡겨 만 주세요.
ศัตรูโต้กลับไม่ได้เพราะว่าศัตรูโจมตีกลับได้แค่ระยะช่องเดียวแล้วแต่ตัวนะบางตัวมันก็ตีกลับได้หลายช่องนะครับ ตามคลาสอาชีพ
몰래 기습이나 하다니 부끄럽지.
ผ่านเนื้อเรื่องแล้ว Stage Clear
승리가 갈렸네요.
여기까지 하죠.
สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Google App เลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ในช่องคำอธิบายแล้วก็ใน
아가씨,보 급품 이 제국의 킬 러 때문에 엉망이 되었어요.
ความคิดเห็นข้างล่างแล้วกันนะ เพราะว่า
벨
ค่ายเนี้ยเดี๋ยวพอมันออกเกาหลีปุ๊บมันก็จะออกเวอร์ชั่น ของ SEA ตามมาหรือ Global ตามมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่แบบ
새로 운 세계.
แต่ละเกมของเขานี่คือคุณภาพและอยู่นาน แม้ว่าคนเล่นจะไม่มากแต่ว่าเขาอยู่ได้นาน
너 지금 벨레님의
นี่คือการอัพ ค่าเลเวลของตัวละครเป็น rank นะ
우 와,정 말 강해 져.
เพิ่มพลังโจมตีไปอีก
아,
ปึ๊บ มาอัพตัวนี้บ้างดี
아비 아 파 엘 등대의 인도로 당 신 곁에 왔 습니다.
ขึ้นเดขึ้นเด
새로운 세계, 새로운 시작.
โอเค อัพเลเวลเรียบร้อยนะครับเป็น เลเวล3โดยส่วนมากเนี่ยตัวละครในเกมมันจะ เลเวลไม่เกินเลเวลทีมหรือเลเวลตัวละครหลักเรานะ
아가씨, 보 급품도 이 근처 벨렛?
มี คุยกับ ตัวละครในนี้ได้ด้วยส่วนมากมันจะจีบได้
우와, 역 시
นะครับตั้งชื่อตัวละครใช่ไหม พร้อมวันเกิด วันที่เท่าไหร่ดีล่ะ12 12แล้วกัน วันขายของพอดีเลย12 12โอเค
알겠어. 앞으로 넌 내가 잘 커버.
นี่ก็เป็นฉากแมป
제 기억으론
ที่เราจะไปออกผจญภัยกันนะครับ
지 금은 그 냥
바보시
โอ้เพลงเพราะดี ตึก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 เข้าไป
곧 아가씨.
โอ้มีแบบเป็นซีนการ์ตูนมาอีกแล้ว
지원 요 청 서신은 보냈나요?
ภาพน่ารักมาก
보냈 죠. 걱정하지 마세요.
สวยมาก
지원군이 곧 올 거예요.
เห็นแล้วอยากเล่นเวอร์ชั่นแบบ SEA หรือว่า Global เลยนะ
몸에 서 검은 안개가 뿜어져 나오네요.
아,
눈앞에 저적 그렇
นี่เป็นระบบท่านะครับ ไฟชนะลม ลมชนะน้ำแข็งหรือเปล่า เหมือนไฟสายฟ้าน้ำแข็งเลยนะ แดงชนะเขียว เขียวชนะน้ำเงิน น้ำเงินชนะแดง แสงและความมืด แสงชนะความมืดอย่างเดียวเหรอไม่มีแพ้ทางกลับมานะเนี่ย อย่างนี้ถ้าแสงได้เปรียบเลย โอเคครับ ตัวหลักนี่สีเขียว
전방의 적은 물 속성이니까
เขียวนี่
난 번 개 속성으로 제압하면 되겠군.
เขียวชนะน้ำเงินใช่ไหมมันบวกมัน ฟึบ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 เรียบร้อยครับ แดง
우와, 무슨 수 를 쓴 거 야?
แดงชนะเขียว
네.
ไปแทงไว้ก่อน
아!
โอ้แทงเกมนี้ก็ damage drop กว่าไอ้นี่ไปนิดเดียวเองนะ
물러서 지 않을 거예요.
drop กว่าตัว ดาบไปนิดเดียว แต่ว่าหลังๆน่าจะมีเรื่องความต่างของ skill เรียบร้อยครับ จบ turn หนึ่ง เอ้ยโห ตีใส่ตัวนี้ สวนดี
작전
โอ้ หมามันเรียกมาอีกเหรอ เจ้าหมาปีศาจ
젠
เอื้อโดนอีกแล้ว สวนกลับไป โหมาอีกหลายตัวเลย โอ้โหเพียบ
조심하세요.
ทำไงดีล่ะพวกเรา
고작 에발
โอ้ นี่มัน
모든 것을 정복하라!
ตัวนี้เป็นตัวหอกนี่นะ หอกโล่นะครับ ตัวแท้งโหดๆตัวหนึ่งเลย โอ้โห มาช่วย
킹스랜드 왕족 사자왕 레오나트.
와, 이제
ตรงนี้เราข้ามในเรื่องไปแล้ว
힐 러 니 에바.
เดี๋ยวดูระบบกันต่อนะครับ
등대의 빛이 이 세상을 밝히고 있어요.
เลเวลเราเพิ่ม1แล้ว ทีนี้เราก็สามารถอัพ ไม่ต้องอัพแล้ว มันอัพไปแล้ว นี่มีอุปกรณ์แถมมาด้วยจากการผ่านด่านนะครับ แต่อุปกรณ์มันจะมีระดับ SSR นะ ต้องไปสุ่ม
아비아가 직접 말 하지 않 았다면
กาชาเอา
이봐, 벨렌!
금?
그런 장...
오라. 그럼 사양하지 않고 받을게.
너 지금 벨렌님에게 같이
ตรงนี้จะเป็นระบบสวมใส่อุปกรณ์แหละ ปึ๊บเมื่อกี้ได้ดาบโล่มา สวม
의외로
พลังก็จะเพิ่มขึ้นนะครับมันจะมีบวกพลังของมันด้วยนะอาวุธแต่ละอัน
헛소리!
นี่ได้เสื้อของ สายนักบวชมา
너 지금
โอ้อัพเลเวลตรงนี้ได้อีกนิดนึง ปึ๊บ กดเพื่อพูดคุยได้
이봐 평민, 왜 그렇 게 날 쳐다 보는 거 야?
แล้วก็จะแนะนำตัว แล้วก็มันจะเป็นแบบเนื้อเรื่องของมันเนี่ย
킹스 랜드는 앞 서
นะครับ
아비아가
이 평민
외모로 사람 평가
อ่ะลุยกันต่อ ไปด่านต่อไปนะครับ เจอคาราวาน ระหว่างทาง
평민이?
벨레 씨는 정말 에 너지가 넘치네요.
โอ้เป็นตลาดเหรอ ถือว่า
평민이?
tutorial แล้วก็กว่าจะได้สุ่มกาชานี่ใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ย
저기 케투라 친구.
ต้องลุยอีกด่านหนึ่ง ปึ๊บ นี่การใช้ skill โล่ เพิ่มป้องกัน
이제부 터 누가 케투라의 야만 전사는
그럼 아비아 씨는
จัดการนักธนูก่อนที่มันจะสอยเราเราสอยมันก่อนโอ้โหยิงให้ไม่เข้าแล้วยังตายอยู่
야만 전사는 상대하기 우리의 특성.
ก็ตัวหลักเข้าไป
그렇군 요.
บวก
제가 할게요.
นี่เนี่ยดาบใหญ่เหรอ ศัตรูเหลือ2ตัว ตัวแท้งนะครับพอเปิด skill อ่ะ มันก็จะเพิ่ม buff โล่คล้ายๆเลดินเลย ไม่คล้ายละเหมือนเลยละ นะเพราะว่า ก็จะแท้งคอย buff รับ damage ให้ตัวอื่นนะครับ
상황이 어떻죠?
ทีนี้มาลุยต่อ ยิงใส่นักเวไอ้นักธนูซะ ตายไป
제가 할게요.
내 검을 가져와!
หวด โอเค
멈추. 문제될 것도 없지.
เวล4แล้ว ตัวละครไปได้ถึงเวล5แล้ว ได้ดาบกับคาถาไอ้กระบี่กับคาถาใช่ไหม
당신은 특히 손에
교회 밖의 조각상에서
โอเคลุยให้จบอีก episode หนึ่งนะครับ episode 1ด่านสุดท้าย 4-5
아무도 만나지 않겠다고?
น่าจะจบ EP 1นี่แหละน่าจะได้สุ่มแล้ว โอ้ตัวนี้ถือคาถาเวทมาเลย อุ้ย อ๋อเขาให้เราไปสู้ไอ้ตัวนี้บอส
상대하기 힘든 녀석 같은데?
เปิด แทงให้เพื่อน
원수는 기억 한다 고!
ตัวรับ damage ของเรา
상황이 어떻죠?
นี่หวดไปเลยฮะ ยืนในระยะแล้ว อึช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 
도망갈 수 없다.
Extra Attack โอ้มันเป็น skill พิเศษ แล้วก็ตัวนี้เป็นเวทใช่ไหม จริงๆมันเป็น heal นะเนี่ยมี heal น่าจะ buff ได้หรือเปล่าลอง buff ดู นี่ไง buff ได้จริงด้วย ส่วนตัวนี้มี heal อย่างเดียว ยิงไป
물러서지 않을 거예요.
เปรี้ยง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 โหยิงถ้าไม่เข้า29เราโดนสวนเลยดี2ช่อง เจ็บเลย ไม่เป็นไรแทงเรารับอยู่ กึบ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 
공주님,
여긴 경고.
이런.
ตรงนี้เหมือนบอสมันจะ ปล่อย skill ในระยะตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราขยับหนีดีกว่า โอ้ฮิวตัวเองได้ด้วย ไป
당신과
โอ้เจ็บหนักว่ะ
끝까지 싸울 거예요.
ฮิวก่อน ตัวหลักก็ตายไอตัวเอกก็ตายแล้ว
틴 대 인도.
ก็ตัวนี้มา ฮิวให้ตัวแท้งก่อน โอ้ตัวนี้เป็นฮิวหมู่ด้วยนะ โอ้ฮิวเสร็จมี buff ด้วย อย่างโหด ยิงใครครับ
제가 할게요.
เอาแทงเข้าที่ก่อน เข้าตีเตรียมตัว เดี๋ยว มันมี skill
죄악 통찰.
โอ้โหธนูแสง ผมเป็นตัวตีไกลที่เป็นตัวตีใกล้ที่สามารถใช้ skill ธนูแสงได้ด้วย buff ก่อน ฮิวอีก
희망의 빛.
อีกอย่างแทงไม่ช่วยซะแล้วช็อตนี้ เอา ร่วงไปเฉย
상황이 어떻죠?
นึกว่าแทงจะรับอยู่นะ ต้องระวังเรื่องช่องกับ ตัวแทงให้ดีเลย
여기서 끝낸다.
โอเคเรียบร้อย
라구엘님의 힘은 맞지만
다 죽여서는 안 돼요.
อ่ะช่วยเหลือตัวละครนี้ไม่ได้แล้ว
전 단지
응?
หลังจากลบเสร็จก็มาเป็นพวกเรา
전 그 힘의 시스템에 접속해.
มาแล้ว ตรงนี้เนี่ยจะเป็นระบบ สุ่มกาชาแหละ นี่นะครับเขาจะมี เหมือนเป็นผลึกให้เราสุ่มอันหนึ่งก่อน1ครั้ง อันนี้นี่ถ้า10ครั้งก็การันตี SR เดี๋ยวลองสุ่มไปก่อนตามเนื้อเรื่องในเกมก่อน อ๋อนี่คือฉากสุ่มกาชา เลื่อนลงแกรก อะไรเนี่ย <laughs> ทำไมไม่ได้สาวๆล่ะ
짜자잔!
จังจ้า
아, 됐다.
มาเข้าตี้เราเฉยฮะ โอเคทีนี้มาดูของแจกของเกมบ้างนะครับ มีจดหมายตรงนี้ มีตั๋วสุ่มมาให้10อันนะครับ ปึ๊บ แล้วก็มีถุงอะไรไม่รู้อะน่าจะเป็นถุงของอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเปิดดู แล้วก็ตรงนี้นี่คือ เป็น กิจกรรมเติมเงินครั้งแรก ได้ตัวละครตัวนี้ เติม 33.7 บาท เอาไว้เดี๋ยวสุ่มได้แล้วค่อยมาเติมไม่รู้ว่า จะเติมได้เลยหรือเปล่านะอันนี้ login 7 วันวันที่ 7 ได้รับหมวกระดับ SSR นะครับ วันแรกนี่ได้ตั๋วกาชาไอตัวกุญแจสุ่มอันหนึ่ง อ๋อมีวันที่ 4 แจกอีก2อันตรงนี้แล้วก็วันที่ 6 แจกอีก อันนี้เป็นไอที่ตอบแบบสอบถาม แล้วก็ตรงนี้ ช่วงเวลาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ย7วันที่7เดือน12ก็วันนี้จนถึง4เดือน1น่าจะได้ตัวละครอันนี้หรือเปล่า อ๋อเป็นไอ้นี่ตู้กาชาเฉพาะช่วงนี้ pick up ตัวนี้นะครับชาลอตนี่เป็นตัว tier SS เป็น damage ตัวโหดเลยที่แบบน่าจะต้องมีกันทุกคนนะครับมาถึงตรงนี้เดี๋ยว tier list เอา tier list ขึ้นมาแปะให้ดูนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น tier list ของเกมนะครับก็จะมีตัว ผมเขียวน่าจะชื่อแคปแฟร์แล้วก็ตัวผมฟ้าชาลอตนะครับชาลอตจะเป็นตัว damage นะครับที่มี skill เหมือนคล้ายๆเคาน์เตอร์แต่ว่าสามารถเปิดศัตรูได้ก่อนนะครับเหมือนว่าเวลาศัตรูเดินมาตีเราเงี้ยแทนที่มันจะตีเราก่อนเราสามารถสวนออกไปได้ก่อนนะครับแล้วก็แคปแฟร์นี่จะเป็นตัว heal หมู่นะครับที่ควรจะต้องมีระดับ SS 2 ตัวนี้นะครับควรจะให้มีติด ID มาแล้วที่เหลือค่อยเอาเป็นตัว S ติดมาอีกสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับถึงจะลงตัวเนาะก็ให้มันเข้าคู่กันเนี่ยคือถ้าได้ heal มาก็เอา damage ดาบเป็นตะลุงนี่ก็ได้ นะครับหรือว่าถ้าได้ชาลอตมาก็เอาเป็นตัว heal ติดมาก็ได้นะครับโอ้มี heal ไหมเนี่ยไม่มีเลยต้องลงไป tier A เลยหรือถ้าเกิดโชคดีจริงๆได้คู่นี้มาก็คือสุดเลยสุดยอดนะครับ มาดูถึงแคปแฟร์นะครับแคปแฟร์น่าจะตัวนี้ตัวนี้หัวเขียวคาแฟ เรียกกาแฟกันนะ <laughs> มันจะอยู่ราชวงศ์ฟารอสนะครับก็ จะเป็นตัว heal นะที่ผมบอก tier SS tier หนึ่งตัวหนึ่งนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือชาร์ลอตนะครับ ชาร์ลอตนี้จะอยู่ในราชวงศ์อีบิทนะครับ นะก็จะเป็นหัวฟ้านี่นะอันนี้จะเป็นเหมือนบอลของมันนะครับที่ให้ดูเนี่ย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ของตระกูลคิงส์แลนด์นะครับก็จะมีซิกฮาร์ตตัวดาบแล้วก็ตัวริชาร์ดเลออนฮาร์ต ตัวนี้นะครับที่จะเป็น หอกโล่เนาะที่ค่อนข้างเก่งนะครับ โอเคได้เวลามาสุ่มกาชากันแล้วนะครับ <laughs> ความหวังคือตัวนี้เท่านั้น ต้องได้ หนูชาลอตนะครับ rate SSR นี่ <laughs> น้อยมากๆนะแต่ว่าตัวตู้นี้จะมีโอกาสได้ชาลอต 1.1177 นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะ0 จุดกว่าๆมันจะมีอยู่ทั้งหมด5ตู้นะ ตัวนี้เป็นอีกราชวงศ์หนึ่งซึ่งไม่ค่อยเก่งอะไรลูสบิก นะครับ นะนี่จะเป็นราชวงศ์คิงแลนด์ เลออนฮาร์ดมีโอกาสได้ตัวเลออนฮาร์ดเยอะสุด นะครับโอเคเดี๋ยวเราสุ่มตัวนี้แล้วกัน ไป ปริยะ ถ้าไม่ได้นี่เตรียมรี มาเถอะนะ โอ้โห อุ้งวิงแม่อุ้งวิงแม่มาไหม เงียบเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอแม่เจ้า เกลือ โอเคทีนี้มาดูถุง SSR อะไรไม่รู้ที่เขาแจกมานะครับลองเปิดดู อ๋อมันจะเป็นกรอบรูป <laughs> ให้กรอบรูปไหมนะ น้ำตาจะไหล แค่นั้นเอง ปลดล็อกกรอบรูปโอ้โหเศร้า โอเคตอนนี้ในเมื่อมันไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปรีกันดีกว่าอันนี้จะเป็น
적합한 물건 을 필요한 사 람에 게 주는 게
เกี่ยวกับ เติมเงินแพ็คเติมเงินนะครับ
페리 상점의 서비스 원칙이에요.
โอเค เดี๋ยวไปดูเรื่องตั้งค่านิดหนึ่ง รู้สึกว่า นี่ไง ตั้งค่าความคมชัด โอเคครับอันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆของเกม Archeland นะครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันหากใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับเกมแนวอนิเมะแล้วก็เกมแนวแฟนตาซีแนวอินดี้ใน channel นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมไว้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ